Beyond Passion, Sing and Kick Sauber F one Team.
พบกับสินค้า Formula One ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ได้ที่ Fastest Lab สินค้า F1 ลิขสิทธิ์แท้พร้อมส่งจากไทย ไม่ว่าจะเป็น Ferrari Red Bull Mercedes McLaren Williams Racing และทีมอื่นๆ และสินค้า Special Edition แต่ละสนาม สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทาง ทั้งเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของทางร้าน ซื้อกับร้านนี้มั่นใจได้เลยว่าสินค้าลิขสิทธิ์แท้อย่างแน่นอนครับ
Race Day Motorsport Travel ร่วมเดินทางไปกับแฟน ๆ ที่รัก F1 เหมือนกัน หรือจะจัดกรุ๊ปส่วนตัว ประสบการณ์ที่ควรลองสักครั้ง เพราะบรรยากาศในสนามจริง มันเกินบรรยาย จองทริป F1 ของคุณได้แล้ววันนี้กับ Race Day
สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขัน เราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี้ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกัน แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันฟอร์มูล่าวันสนามที่ ยี่สิบสาม กับกาตาร์กรังปรีพร้อมประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคย จะมีประเด็นอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันครับ สถานการณ์ลุ้นแชมป์โลกในเวลานี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ มันกดดัน ลุ้น เสียวกันแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเชียร์ใคร แลนโด นอริส Max Verstappen หรือออสการ์ เปียสตรี การแข่งขันผ่านโค้งสุดท้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงทางตรง หนึ่งร้อย เมตรสุดท้าย นั่นก็คือการแข่งขันที่อาบูดาบี เราจะได้รู้กันแล้วครับ ว่าใครจะเป็นแชมป์โลก จะเป็นแชมป์สมัยแรกของแลนโด หรือออสการ์ หรือจะเป็นแชมป์สมัยที่ ห้า ของ Max Verstappen มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งสิ้น แม้ออสการ์กับแม็กจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่แฟนๆของทั้งสองคนไม่ต้องเสียขวัญนะครับ เพราะนี่คือการแข่งขันฟอร์มูล่าวัน ทุกสิ่งที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการแข่งขัน เรามาดูข้อมูลสนาม และยางที่ใช้ที่กาตาร์กันก่อน สนามลูซายอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตมีความยาวหนึ่งรอบสนามอยู่ที่ ห้าจุดสี่หนึ่งเก้า กิโลเมตร มีโค้งทั้งหมด สิบหก โค้ง มีโซน ดี อาร์ เอส หนึ่ง จุดในช่วงทางตรงยาวหน้า pit ความโดดเด่นของ track นี้คือโค้งต่อเนื่องที่นักแข่งจะต้องจมคันเร่งโดยไม่แตะเบรกทำให้ความแม่นยำในการวิ่งผ่านแต่ละโค้ง องศาหักพวงมาลัยต้องเป๊ะจริงๆ ไม่งั้นก็จะหลุดเอาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้น setup รถที่เหมาะกับสนามนี้มากที่สุด ก็คือเน้นไปที่ downforce เพื่อรับมือกับโค้งต่อเนื่องที่เพิ่งกล่าวไป โดยพี่ลิลลี่กำหนดสูตรยาง hard เอาไว้ที่ ซี หนึ่ง Medium ซี สอง และ Soft ซี สาม สำหรับข้อบังคับการใช้ยางที่นี่ ในปีที่แล้วพี่ลิลลี่กำหนดว่ายางชุดใหม่จะใช้งานได้เพียง สิบแปด รอบ เนื่องโดยพี่ลิลลี่มองว่าที่สนามแห่งนี้ โอกาสที่ยางจะไปปีน เหยียบบริเวณขอบ track ได้บ่อยๆ โดยเฉพาะขอบ track ที่มีลักษณะคล้ายกับสามเหลี่ยมพีระมิด ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน เจ็ด จาก สิบหก โค้งของสนาม ไปเหยียบบ่อยๆเข้า อาจจะทำให้เนื้อยางและเส้นใยโครงสร้างยางมีปัญหา โดยเฉพาะด้านข้างของยางที่ต้องรับภาระหนักกว่าบริเวณอื่น ทำให้รถทุกคันต้องเข้า pit สามครั้งเป็นอย่างน้อย แต่ในปี สองพั ยี่สิบห้า สนามลูไซลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตได้มีการปรับปรุงใหม่ โดย เอฟ ไอ เอ มีการเพิ่มบ่อกรวดเข้าไป เพื่อป้องกันไม่ให้ล้อล้นมาขอบสนามมากนัก และก็ทำให้รถไปได้เร็วขึ้นด้วย โดย limit รอบการใช้ยางเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า รอบ ทำให้ต้องเข้า pit อย่างน้อยๆ สองครั้ง ด้วยความที่ระดับความสึกหรอของยางสนามนี้อยู่ที่ระดับ ห้า ซึ่งมากที่สุด หากรักษายางไม่ดีพอ เป็นอีกเหตุผลที่พิริลี่เลือกกำหนดการใช้ยาง ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น เช่นยางแตกหรือระเบิด ก่อนการแข่งขันกาตาร์กลางปี จะแข่งกันแลนโดนอริสคือผู้นำกลุ่มทำคะแนนห่างจากแม็กและออสการ์พอสมควร แต่ในการแข่งขัน sprint เป็นออสการ์ที่สามารถเก็บ แปด แต้ม sprint ที่กาตาร์ได้ ในขณะที่แลนโดเข้าวินในอันดับที่ สาม แม้แลนโดจะไม่ชนะใน sprint แต่โอกาสที่เขาจะปิด job แชมป์โลกได้ทันทีในสนามนี้ยังเปิดกว้างให้กับเขาอยู่ ขอเพียงแค่ชนะใน main race แชมป์โลกก็จะตกเป็นของเขาทันที โดยไม่ต้องไปเหนื่อยลุ้นต่อในสนามสุดท้ายที่อาบูดาบี แต่ถ้าว่าสิ่งที่คิดมันไม่ได้ทำง่ายๆนะสิครับ ออสการ์คว้า pole ใน main race ยังดีที่แลนโดได้ออกสตาร์ทเคียงข้างออสการ์ใน grid ที่ สอง ส่วน Max Verstappen ออกสตาร์ทมาจากข้างหลังใน grid ที่ สาม และเมื่อไฟทั้ง ห้า ดวงดับลง แม็กที่ถึงแม้จะออกสตาร์ทจาก grid ที่ สาม ออกตัวมาได้ดีกว่าแลนโดนอริสอย่างเห็นได้ชัด แซงแลนโดนอริสขึ้นไปอยู่อันดับ สอง ตั้งแต่โค้งแรก และเมื่อย้อนไปฟังบทสัมภาษณ์ที่แม็กเคยพูดเอาไว้ ว่าการออกสตาร์ทจาก grid ที่ สาม ทางฝั่งซ้าย เขามีความมั่นใจว่าจะแซงแลนโดได้ตั้งแต่โค้งแรก และเขาก็ทำได้จริงๆ จากนั้นก็เริ่มยืดตามหลังออสการ์ไป โดยเจ้าของตำแหน่ง pole อย่างออสการ์เริ่มต้นการแข่งขันได้อย่างดีเยี่ยม พุ่งไปเร็วมากแบบไม่รอใคร ก่อนที่การแข่งขันจะดำเนินมาถึงช่วงสำคัญที่มีส่วนต่อผลการแข่งขันอย่างแท้จริง เมื่อนิโค ฮุลเคนเบิร์กปะทะกับเปียร์แกสลีพาเศษซาก ซึ่งน่าจะเป็นป้ายขึ้นมาเต็มพื้น track บังคับให้สจวตต้องให้สัญญาณ safety car เพื่อเคลียร์พื้นที่ในส่วนนั้น รวมถึงยกรถนิโค ฮุลเคนเบิร์กออกไปด้วย ในเวลานั้นผมเชื่อว่าแต่ละทีมคงมีการคุยกันอย่างหนักเพื่อตัดสินใจว่าจะเอายังไง และเพียงไม่นานรถหมายเลขหนึ่งของ Red Bull อย่าง Max Verstappen ก็เลือกเข้า pit ทันที ในขณะที่สองแมคคาเรนไม่ได้เข้าไปในช่วงนั้น ตรงนี้แมคคาเรนถือว่าเสียเปรียบ Red Bull ทันที เพราะหลังจากแม็กเปลี่ยนยางออกมาระยะห่างมันไม่ได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากรถทุกคันจะต้องขยับชิดติดกันมา รักษาตำแหน่งของตนเอาไว้ทำให้เวลาที่เสียไปใน pit ถือว่าคุ้มค่า ก่อนที่การแข่งขันจะ restart กันต่อแม็กซ์ที่มียางที่สดกว่าสองแมคคาเรนทำให้เขาสามารถรักษาระยะห่างกับทั้งสองคันข้างหน้าเขาได้ เรียกได้ว่าตามติดชิดท้าย รักษายางเอาไว้ก่อน รอเวลาที่สองแมคคาเรนเข้า pit แล้วค่อยกดคันเร่ง เพื่อยืดระยะห่างจากการเป็นผู้นำการแข่งขัน โดยเรดบูลเองก็ได้เปิดโอกาสให้แม็กกดคันเร่งแบบเต็มที่ เพราะสถานการณ์ของพวกเขาเรียกได้ว่าเข้าทางสุดๆ โดยหลังจากที่เข้า pit อีกครั้งออสการ์พิอาสตรีไม่สามารถตามแม็กได้ทัน แม็กสามารถคว้าชัยชนะได้เป็นครั้งที่ เจ็ด ในปีนี้ เก็บ ยี่สิบห้า คะแนนสำคัญ ที่ทำให้เขายังคงอยู่ในตำแหน่งที่ลุ้นแชมป์ได้ ในสนามถัดไปที่อาบูดาบี คะแนนสะสมไล่จี้แลนโดเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนออสการ์ก็ทำผลงานได้ไม่แย่ เข้าเส้นชัยอันดับ สอง เก็บคะแนนสะสมมาได้ สิบแปด แต้ม และยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เช่นเดียวกับแม็กซ์ ขณะที่แลนโดนอริสอันดับรูดลงไปอยู่ที่ ห้า ตามหลังคิมิอันโตเนลลี่ ถูกยื้ออยู่นานก่อนที่คิมิจะผิดพลาดเองในช่วงท้าย ทำให้แลนโดขยับขึ้นมาจบอันดับที่ สี่ ที่กาตาร์ได้ โดยภายหลังจากการแข่งขันจบลง ทางทีมบอสของแมคลาเรนก็ได้ออกมายอมรับนะครับ ว่าพวกเขาตัดสินใจผิดพลาดทำให้ผลการแข่งขัน มันไม่เป็นไปตามแผนจากสนามที่แล้วที่ถูก disqualify มาสนามนี้ก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นอีก และถ้าหากมันมีครั้งที่ สาม ในอาบูดาบีแม็กอาจจะฉกแชมป์ไปจากมือได้ เรียกได้ว่ากดดันทั้งนักแข่งและทีมแบบสุดๆ กับการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ที่อาบูดาบีกรังปรี นอกจากการหักเหลี่ยมเฉือนคมของทั้งสามนักขับ ที่ลุ้นแชมป์โลกในเวลานี้ สปอตไลท์อีกดวงได้หันไปส่องแสงที่รถหมายเลข ห้าสิบห้า อย่างคาร์ลอสไซจากทีมวิลเลียมส์ที่สามารถเข้าเส้นชัยในอันดับที่ สาม ขึ้นโพเดียมได้อีกครั้ง โดยคาร์ลอสออกสตาร์ทมาจาก grid ที่ เจ็ด ก่อนจะค่อยๆทำอันดับขึ้นมา โดยสามารถขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า ไล่แซงคิมิอันโตเนลลี่ในช่วง stop แรก อาศัยช่องว่างที่แมคลาเรนผิดพลาด แซงขึ้นมาจบบนโพเดียมได้สำเร็จ และเป็นโพเดียมครั้งที่ สอง ภายใต้สีเสื้อวิลเลียมส์ หลังจากครั้งแรกเกิดขึ้นที่บาคูอาเซอร์ไบจาน จากที่ผมดูฟอร์มการขับของแลนโดนอริสในสนามนี้ ผมคิดว่าเขาขับแบบรัดกุมมากๆ ทำยังไงก็ได้ให้มีคะแนนสะสมกลับออกมา เพราะถ้าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง ความกดดันจากที่มีมากอยู่แล้ว ในการแข่งขันสนามสุดท้ายที่อาบูดาบีจะยิ่งไปกันใหญ่ ซึ่งราชสีห์อย่างแม็กพร้อมจะขย้ำเหยื่ออยู่แล้ว เกมจิตวิทยาผ่านบทสัมภาษณ์ของทั้งสามคนต่างก็พูดถึงกันไปมา โดยทางแม็กก็บอกว่าพวกเขาพร้อมสุดๆ กับการแข่งขันที่อาบูดาบี ส่วนแลนโดนอริสก็ได้บอกเอาไว้ประมาณว่า Red Bull Racing มักจะชอบพูดไปเรื่อย แล้วทุกคนรู้สึกไหมครับว่าแลนโดนอริสถึงแม้ว่าเขาจะได้เปรียบที่สุดในเวลานี้กับช่องว่างคะแนน สิบสอง แต้ม แต่ทว่าแววตาภาษากายที่ผมมองแลนโดดูจะกดดันพอสมควรถึงขั้นประหม่าแม็กเลยทีเดียว เพราะด้วยประสบการณ์ของแม็กกับสถานการณ์ที่กดดันในเวลานี้ ดูเหมือนจะนิ่งกว่าใคร จากทั้งหมด สาม คน หากแม็กสามารถพลิกล็อกคว้าแชมป์โลกได้ ผมมองว่าเหมาะสม และมันคงเป็นอะไรที่ดราม่าแบบสุดๆ สมศักดิ์ศรีดีกรีแชมป์โลก สี่ สมัย ซึ่งสมัยที่ ห้า อาจจะเป็นของเขาก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ใจจริงก็อยากให้แลนโดนอริสคว้าแชมป์สมัยแรกให้ได้ในปีนี้ เหมาะสมกับตำแหน่งแชมป์เหมือนกัน อีกทั้งแลนโดนอริสก็อยู่ในฟอร์มูล่าวันมาแล้วหลายปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ผมคิดว่าถึงเวลาของเขาแล้วล่ะ ส่วนออสการ์เองก็ต้องบอกตามตรงนะครับ ว่าสถานการณ์ในเวลานี้ของออสการ์ดูเป็นรองทั้งแลนโดและ Max Verstappen ความมั่นใจที่เคยมีมันดูสั่นคลอนสุดๆ โดยเฉพาะ สองถึงสาม สนามที่ผ่านมา เอาจริงๆ คือเลือกไม่ถูก เดาไม่ได้เลยครับ ว่ามันจะออกมาหน้าไหน แต่ไม่ว่าผลจะออกมาหน้าไหน แฟนๆ เอฟ วัน อย่างพวกเราก็คุ้มค่าแล้วที่ได้ดูการแข่งขันฤดูกาลนี้ สนุกที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว นิดนึงครับ ก่อนที่เราจะไปดูผลการแข่งขัน ผมขอแวะพูดถึงผลงานของ Ferrari ที่กาตาร์สักเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นกับ Ferrari ทำไมพวกเขาหลุดไปไกลขนาดนั้น การให้สัมภาษณ์ของแฮมิลตันแต่ละครั้ง มันแสดงให้เห็นถึงความเหนื่อยหน่าย แบบสุดๆ แทบไม่อยากจะตอบคำถาม ทำเอาแชมป์โลกเจ็ดสมัยอย่างลูอิส ต้องจมอยู่ท้ายแถวหลายต่อหลายครั้ง ส่วนชาร์ล เลอแคร์ที่อยู่กับ Ferrari มานานอาจไม่ได้แสดงออกเท่ากับลูอิส เสมือนว่าเขาชินชากับสิ่งนี้ไปแล้ว ผมคิดว่า Ferrari ปีนี้คงจบด้วยความผิดหวัง ก็ขอให้ปีหน้า Ferrari กลับมาคืนฟอร์มให้ได้ แม้จะเหนื่อยสักหน่อย แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ครับ ปิดท้ายด้วยผลการแข่งขันสนามที่ ยี่สิบสาม กับกาตาร์กรังปรี สองพันยี่สิบห้า กันครับ โดยผู้ชนะในสนามนี้ก็คือทางด้านของ Max Verstappen ตามมาด้วยออสการ์ พิอัสตรี คาร์ลอส ไซน์ แลนโด นอริส คิมิ อันโตเนลลี จอร์จเซล เฟอร์นันโด อลอนโซ ชาร์ล เลอแคร์ เลียม ลอสัน ยูกิ ซึโนดะ อเล็กซานเดอร์ อัลบอน ลูอิส แฮมิลตัน เกรเบล โบโตเลโต ฟรานโก คอลาปิโต เอสเตบาน โอคอน เปียร์ แกสลี แลนซ์ สโตร และคันสุดท้ายที่จบการแข่งขันก็คือไอแซค ฮัตจา ส่วนคนที่ไม่จบการแข่งขันมีอยู่ด้วยกันสองคัน ก็คือทางด้านของโอลิเวอร์ แบร์แมน และนิโค ฮุกเกนเบิร์กครับ อัปเดตสิบอันดับบนตารางคะแนนแชมป์โลกประเภทนักขับในตอนนี้กัน ผู้นำยังคงเป็นแลนโด นอริส ตามมาด้วย Max Verstappen ออสการ์ พิอัสตรี จอร์จ เซล ชาร์ล เลอแคร์ ลูอิส แฮมิลตัน คิมิ อันโตเนลลี อเล็กซานเดอร์ อัลบอน คาร์ลอส ไซน์ และไอแซค ฮัตจาครับ ส่วนประเภททีม แชมป์ก็คือแมคลาเรนตามมาด้วย Mercedes Red Bull Racing Ferrari Williams Racing Bull Aston Martin Haas Kick Sauber และ Alpine ครับ โดยสนามถัดไปจะเดินทางไปแข่งขันกันที่อาบูดาบี สนามสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ เรามาลุ้นแชมป์โลกไปพร้อมๆกัน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่น ทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมมาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา หรือใครอยากจะสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก Reflex Family เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท พร้อมรับสติกเกอร์เข้าแก๊งหมวกกันน็อกของพวกเรา สุดท้ายขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ